น่าจริงว่ายน้ำปอมแปมมาหาแม่สิกระดึบกระดึบมาหาแม่กระดึบกระดึบมาหาแม่แล้วว้าว เช็ดหน้าด้วย อะไรว่ายถอยหลังได้ด้วยเหรอโอ้อะไรว่ายถอยหลังได้ด้วยเอ้าเอ้า ว่าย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  จริงๆดูเครื่องบินยังเห็นเครื่องบินยัง ยัง อุ้ยป้าว่ายน้ำ หนาว หนาวไหมลูก ขึ้นได้แล้วไหมปะกลับบ้านดีกว่าปะ ไม่เอา
อีกทีหนึ่งป่ะ
ไปสไลเดอร์ปะ
ไปได้ป่ะ ปั๊มแปมปั๊มแปมมา
ลมมันเริ่มแรงแล้ว
ดูมือ
จ๋า bye bye แม่หนิงก่อนน้องไปว่ายน้ำ bye bye แม่หนิงก่อน
หนาวเหรอ
พ่อเธอยัน ลูกสั่นละ
มันเป็นลมอ่ะ